ฉันซื้ออันนี้มาฝากเธออยู่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ปาล์มมี่ ชนกันต์ Official แล้วก็ผู้ติดตามช่องปาล์มมี่ Official สุขุสุขคนครับผมผู้ที่กำลังรับชมณตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังทุกๆท่านนะครับ
หารายการกันกระดาษ เบื่อค่ะเบื่อ
เฮาสิลงไปกินหยัง
ฮะ
กินอีกแล้วส่วนกันกินอีกแล้ว
เขาอิ่มกินอีกแล้วเนี่ย บอก
ตอนนี้เราอยู่กับแม่เพชราครับ แม่เพชราน้อมบาดีแล้วก็พระเอกนิกกี้
โอ้ยกูมาปวดหัวท่านเก่งใจคิวถาวรกูเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง
โซกัน
ทางกบินบุรีผู้ไก่ผู้ไก่มาเด้อมื้อแลงค่ะ
เออ มื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ไสก่อนครับแม่
อยู่ไสบุ <laughs> บ้านสะอาดที่เพิ่นว่า
วันนี้เขาทำการแสดงสวดนาด้านเวที
อันว่าจำเลยเด้แม่เพชรนี่ ตลอด
ห้ามนั่ง
อือฮึ
ขึ้น มีหน้าที่ขึ้นรถอย่างเดียวแต่แม่ขึ้นรถแล้วก็นอนไปฮอดหน้างานแล้วก็
จ้ะ มื่นตาขึ้นก็ขึ้นรถมื่นตาขึ้นก็กิน
แล้วเขาสิพาไปไส
จักเพิ่นเลี้ยงง่ายง่ายหูหูดอก เอาตั้งไว้ไสก็อยู่หั่น
แต่ แต่ว่าบางหั้นนี่ติรถเพิ่นจอดตั้งว่าหลายรอบแล้วเป็นหยังคือจั่งบ่ปลุกแหน่นิกกี้
ฮะ
รถคือจอดตั้งว่าหลายรอบสองรอบสามรอบว่าหั้นนี่
เอาฉันก็เห็นเธอนอนหลับสบายอยู่ก็เลยว่า
คือบ่
นอนซะเด้ออิ่มหมีพี่มั่นนั่นนอนนั่นคือสิเพิ่นคือสิหิวข้าวอยู่ดอกนอนอาปากทวออยู่แต่ว่าบ่ปากดอกว่าให้เพิ่นไปกินอยู่งานซั่นดอกว่า
ป๊าดบ่
รถขึ้นเขาลงเขาก็บ่หูเมียหยัง
บ่รู้แม่นอีหลีฝันเสย
บอก
เอาเลาขับรถดีดีเป็นตาหลับดีอยู่
บ่อนเมื่อคืนเพิ่นซ้อมลำเด้อเพิ่นได้ก่อนลำใหม่อืมเพิ่นก็มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ปิ่นอีหยังพี่น้องเพิ่นได้ก่อนลำใหม่เพิ่นซ้อมลำดึก
แม่มีโดโซะติเดี๋ยวนี้
เอา
นี่ๆมีโดโซะโดเซะกินตัวนี้
เอาอันมีหั่นแหละ
อยากกินน้ำเพิ่นนี่เนาะ
อืม
เออนี่เด้เอา
เอาโดโซะมาปั่นลูก เอาเกียเอา
บ่แม่นแม่ว่าหมู่บ่อยากก็แม่กินขนมแบบ
คนละอันเราต้องขอแม่
ขนมแปลกๆนะแม่บ่มักแนวมีใส่
นี่ของอร่อยแม่
อืมแม่ซื้ออยู่กับแบบนี้
แม่มีโดดโซตีหนูมีขยะ
กับอันกับแม่นหยังก็อันบิ๊กไบบิ๊กเบย
แม่มีโบดโซหนูมีขยะค่ะแช่ค่ะแกะใส่นี่
กินขนมก่อนก่อนลงรถ
เออขยะก็มาเอามาเอาเดี๋ยวแม่จะให้ใส่ตรงนี้ล่ะ
มากินโดโซเด้อพระเอกทั้งหลาย
โดโซแม่
เอาใส่นี่
ใส่นี่บอกเมื่อละ
ขยะนี่จ้า
โอ้โหมันสาย
บอกแม่
โยโซอีเบะอร่อย
เอาเบิดไปนี่คือเป็นแข็งแข็ง
แซ่บหลาย
จัก
แข็งเอียง
โอ้ขนมอันนั้นอันนั้นขนมอัน
เป็นแข็งๆทำลงไปเลยว่าไงล่ะว่ามันขนม
มันมันอยู่ในหันขนมอันนั้น
ไม่
ใส่ในหันแล้วเอาไปกิน
โอ้ยผู้ชายอยู่ใส่ว่าสิไปเลี้ยงขนมนี่มาเด้อ
แน่จั่งซั้นแหล้ว
เอาบ่ก็อยากเลี้ยงผู้ชายเนาะ
ตื่นขึ้นก็ถามหาผู้ชายโลด เอ้านี่ดิผู้ชายดิ
อืม
ฮะ
ไอติม
ครับผม
ไอ้บอจ้า
ไอติมไฝทองพนังคนว่า
อุ้ยไอเด้อหากินได้แล้วไอไอไหล
โอ้ยบัดขนมมีใส่หวานมันก็แห่นบุยๆเนาะลูกเอ้ย
อืม
โดโซะก็บ่ได้หวานปานนั้น
หนูบ่ยำแม่หนูอื่นเลยอะนะ ว่าเป็นหยัง
โดโซะบ่ได้หวาน
แนวมากลับมาลำอีกแนวมักมักสาวได้กินหมดซุอย่างบาดนี้
อันไหนล่ะ
มักกินไอติมมักกินน้ำโค้กบัดนี้สิเซาได้กินหมดซุอย่างเลยคันมาลำยามใด
กินโลด
อืม
เป็นหยังแม่เสียงแหบบ่
กินแล้วแต่บ่กินมันก็แหบ มันจอบแต่ตอนนี้นี่อยากเสียง
อืม
ให้หน้ามากก็เบิดเทวดาก็ได้
แต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์อยู่เดะเสียงแม่นั่น
เอกก็เป็นหยังคะเอกผู้เจ้าน่ะมันออกคันยามแม่คันแม่นี่มันเป็นซีรี
อืม
อีนิกกี้เมาส์ค่ะ
มันก็เป็นเสน่ห์ของแม่อยู่เดะ
อืมตอนนี้มองร่องบ่ได้เห็นบ่
อืมคอยน่ะออกไปน่ะยิ้มอย่างเดียว
บ่ เสียงเสียงเลาสิเป็นเสียงแบบเสียงแหบเวลาไปแบบเสียงแหบแหบ
นาย
บ่เราเป็นคนเสียงเขาเสียงแหบอยู่เดียวค่ะในแหบก็คือบ่มีเลยนั่นนะ
จั่งซี้เป็นเอกลักษณ์
โอ๊ยเว้ามานายสัตว์
โศกสากแรกเท่านั้นละเบิด
มีเส้น
อืมโศกสากแรกเบิดค่ะ
คนนี้โสแข้ง
อืม
คนต้องเปิดปาก
ก่อนเตยอีนิกกี้เมาเอาเบิด
โอ๊ย
บ่แม่นเบิดตั้งแต่ละจั่งมาเปิดผ้ากางพู้นติ
อืมอืม
เออโอ้มือหนึ่งไอ้แพ้มัน เอาว่าติมือรุ่นมา มาเป็นละเสียงเจ้าขนาดแล้วว่าบ่ซั่นดอก เอาแต่ปากนี่ล่ะหัวเออเดี๋ยวมันก็มาดอกแย่เพียงเดี๋ยวหัวยังไงยังพอของแค่พิธีก่อนกับตัวแก่นะมึงแล้วก็นั่งแจกแมวนั้นแล้วจังมาเปิดประมาณกั้ง
อืม
เดี๋ยวว่างหน้ากันเสียงมันเบิด <laughs> ก็บอกแล้วแต่อยู่หลัง
เฮ้อติ
เฮ็ดจังไดนายมื้อนี้เสียงแม่บ่มีเด้เฮาเฮ็ดจังไดโอ้ยแม่ลบเสียงเก่งอยู่เพิ่นว่านำเลยว่าติลูกก็เลยขึ้นไปเอาเหลียวไปยังจังไดมันบ่มี
จังลบบ่ได้ตามเติ้งเลยติบัดนี้
อืม ผม ผมเสียแม่ว่าติ
อืม
บัดขึ้นไปเหงือเลยหน้าลูกก็ได้
แล้วจังก็เปิด
มันแก่บ่ได้มันไกล มันแก่บ่ได้เลย
บอกให้ร้องดีๆขึ้นเลยสาวลำเพลินร้องสิบ่ปิ่นบ่จะไหม
เฮ้ยว่ะแม่
<laughs> เอาเมียขึ้นเป็นจักซานมือใดกับมือนั่น
เอ้าก็ยังว่าลบเสียง
ลบคักแหม่เสียงพี่น้อง ลบจนหาบ่พอเลย
พี่ได้ไมค์พี่ได้บัดนี้ไมค์
อืมโอ้กูจะปิ่นจังซั่นเด้อสิล่ำอยู่หลายปีอยู่
เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็เห็นแต่แม่ลบเสียงแง้มอยู่พุ่นมันเลยว่าแม่ลบเสียงเก่งหรอกพุ่นน่ะโอ้ย
มื้อนั้นมือเสียงแหมน้ำกันดอกเป็นแต่จากหัว ผู้ใดสิร้องเอาแม่เอาแม่เอาแม่อยู่
อืม มันแต่เล็กตัวนี้เดี๋ยวซุ่มเสียงเงียบนี่เฮาทำงานเนาะใส่เสียงเนาะ
เออ อัน ลูกก็เสียงแหบแม่ก็เสียงแหบดนตรีขึ้นมาเอาแม่เอาแม่เอาแม่แม่บอกกันนะแค่ที่เอาไปใส่
มันบ่มีเสียงนี่โอ้ย เอาปะปะเฮาลงรถปะแม่
เนาะ
ไปลงเลย
คัน
แต่ว่าอยู่เทิงรถมันลงเบิดแล้วยัง
เอาละครับพี่น้อง
อยู่
โซ
แต่เฮา
เทั้งรถบ่มีแล้วเด้
กันบ่รู้หัวม่วน
ความหมายวะ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องจั่งมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม มีอิหยังดีๆเดี๋ยวปามี่สิมาอัปเดตแล้วก็
แต่เฮา แต่เฮาสองคนเสีย
มาฝากมาตอนพี่น้องกันแล้วกันครับผม
ค่ะก็ยังว่า
สวัสดีครับ
หากินย้อนซื้อเสียงในกี่ซีสกุลก็เป็นเพชรล่าเด้มาสร้าง